กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาสุหมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สิมีบ่าวต่ายมากินห่วมเป็นยังบ่ทันได้มื้อเด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำคนจอยเด้อ
นี่พี่น้องคือของกันเด้อ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงกินข้าวเรื่องการบุมเด้
กินข้าวกับหยังลูกบอกป้าลุงดู
อ ข้าวเก้าอันอัน อุปลาซิว อุปลาซิวแล้วก็ก้อยกุ้งแจ่วปลาอันปลาหมึกอัน
บ่แม่นปลาหมึก
ปลาวาน
กับปลาหวาน
ใส่กรอก
ใส่โอ้
ยอมกินพี่น้องเลย
กุนกุนเชียงอะเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าปลาหวานเพิ่นว่าใส่กรอกเพิ่นนะ
กุนเชียงแล้วก็ปลาวานซองทำโซ
<laughs> แซ่บบ่ลูก
ดูแซ่บ
แซ่บอะเนยเด้อะเนยแซ่บบ่เนย
หาเกลือปลาลุง กระหลำ
ห่อเปาเฮียนเด้อมื้ออื่นเด้อ
ห่อไปโรงเรียนและโอ้มีอาหารห่อไปโรงเรียนแล้วบาดนี้
อืม
เอาใส่กรอก
อะเนยสบายดีปะลุงนะลูก
อืมอย่างกายปึด
สบายดีไหม ลูกไม่เห็นเลย
เอินอีก
เชื่อ เรื่อง
จะมาเสีย
เกิดป่าบ่นุ่งเอ้ย
หึ
จังหอมเจียวส้มบ่หวาน
พริกอีบุ้ม
กินบ่าวตายเป็นอะไรแซ่บบ่ บ่าวตายกับน้องนัดอะไรพี่น้องไปสอน ไปสอนมาวังคำนี่
น้องตาลเป็นคนสอนนะเป็นตากล้อง
<laughs> ฮะ
น้องตาตาลเป็นคนสอน
เอาน้องต้านติน้องต้านก็ไปบ่อื
มา
มน้องต้าน น้องต้านกับบ่าวต่ายแม่นบ่
เอาไปเป็นตากล้องให้
แม่แหละ
แมน
โอ้น้องต้านกับบ่าวต่ายไปลุย
สอนพายเฮาบ่
ปลาไม่ประชิว
ทางพายเฮาแล้ว
อืม
ปลาไม่ประชิวบ่
มาติดกัน
อ๋อ
เก่ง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 ่
นี
มามาเดี๋ยวนะปลาลุงเข้ามา
มาลูก
เข้ามาร้อนเข้ามา
อยากกินอยากกิน
เข้ามาไหมลูกหล่ะเอ้ยเอาละร้านเองมากินได้ไหมลูก
กินได้ไหมก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มากินได้ไหมลูก พี่พี่มานั่งข้างป้าสิ
เอาเลยเอาเลย
มาตั้งคุณลูกมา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 
กินกับปลาหวาน
อันนี้มานั่งพี่ป้าป้อน
มา
อย่าไปบังกล้องป้าติสะ อืม เนาะอันนี้ไปทาน
จักเพิ่นไปซะ
เรือครับ
อืม
มีพลังมากหรอก
ไปเบิ่งเตาอยู่นะ
อืม
อืม
เรามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บไปติดมือก็กินปลาปลาวานมันแซ่บ
น้องข้ามบอกกินบ่
กินก่อน
อืม
หายังคาลูกน้อย
อืมเป็นข้าวลูกหน่อยนะคะ
บ่ต้องกินดอก ข้าวลูกน้อยกินมาเบิด มันจะไล่โลด
เอาแล้วอิ่มละ
ไม่สวยบ้า
กินอิ่ม
โดย
อุ้ยเนย
แล้วละ อืม
โดย
กี่บ่มบีชูเจ้าอิ่มแล้วบ่
ไม่ซื้อจะซื้อเลย
โดย
อืม
โดย
กินมันจะไปสอนนะแม่
อืมกล้วยน้องกล้วย กล้วยนะ
เราเลยนะ
หมอน้อยก็หมอนี่ถือถืออาวุธเอื้อยโป๊กเพิ่นพันลังเอื้อย
ถ้าจะพอคือ
โอเค
โดยดูมือคือแบบ
คือหอยหน่อยก็หมดเลย อันนี้กี่กี่นะ
มันรู้ป่ะ
น้อยก็หมอ ข้างมันเป็นข้างยาก
ละลายเจ้าแล้วบ่
ว่าอย่าออกแซงไปตะยะเลยเหยญาติเลย
ไม่ใหญ่จื้อเห็นยังจะลุกกระโดด
บ่ตายตรงเลย
ในข้าวเกลือ ข้าวเกลือ อันเมื่อเมื่อเมื่อแรกทำก็อยากเอา
โอ้ ย
บ่ตายก็บ่อ้ำ
ผ้า ก็อยากเอาผ้าแก่งมาสิเฮา
จะมาแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บแซ่บก็กุ้งมันแรง
เด้อ ไม่ใหญ่จื้อแม่นบ้านพ่อใหญ่จ้อยบ่ยามมาเด้อพ่อใหญ่จ้อยจะเห็นบ่เห็นก็
แอบมาแอบมา บังกับบังหรอกมันจอยนี่
ยามมาพ่อใหญ่จ้อย เอฟ ซี พ่อใหญ่จ้อยก็มีเด้อ
เนี่ยจอยกับสิละลายซะ
<laughs> ยายจื้นก็เลยบังบ่
อยาก อยากเบิ่งให้ยังเด้
ขนาดคือได้ยังบังความงะความหล่อว่ะ พอน้องอเนยเพิ่นก็แม่น้องอเนย ใส่เพิ่นยังออกมานา
ดูเตาเบิ่งเตาพี่น้องเลย
ดูเตาเบิ่งเตาเพิ่นแต่ว่าเขาก็แบ่งมาให้เพิ่นแล้วแหละพี่น้องนะ
เป็นย่านเตาเพิ่นรู้เพิ่นละภาพของเมื่อสะกอน
อื ม
อืม อืม
แล้วแม่ขึ้นบ่งยังอ่ะ
แต่มันจะมีแบบไหน น่าเธอ
เพิ่มเพิ่มหยัดเข้าไปละ
น่าเธอ
เพิ่มหยัดเข้าไปละ
ไปสอนอยู่ไสก็เออว่าสิถามซุเพิ่นอยู่
ตอนนี้พายเท่านั้นแหละ
อืม
โอ
โสด้อยู่บ่อนมันมีนะ
น้อย อยู่เฮือนเราก็มีน้ำกันแล้วฮะอ่างห้องน้ำน่ะแม่ใหญ่เอ้ย
ใหญ่จืด
สอนอยู่บ่อนมันมีป่า
จอดภายนาเขาเลย
อืม เดี๋ยวพอได้กินเนาะ
ลายอยู่นะ
บ่
ได้ปะ
ปีก่อนน่ะตอนน้ำบ่บกน่ะป้านะแม่วังหกเจ็ดปีขึ้นหลังว่าซั่นซะ
กุ้งซิวเนาะ
กุ้งหอยลาย นี่นางอัน
ปีอัน
นางกิกกี้นี่
บ่าวน้อยบ้านยังงมนะได้ของหนึ่ง
ของป้าย
ของป้ายเรือกระใส่ทง
ใส่ถุงพายนำถุงเตี้ยเพิ่นน่ะ
ลายดี
กี้
ปีนี้ก็เอามาปล่อยเอง ไม่ยากดอก
แม่น
เอามาเป็นกระสอบโลด
น้องมันใหญ่จืดเมื่อนี่ก็ไปเห็นอยู่ เพื่อนบุญ สิเมื่อบ่มีน้ำมันโหลดเมื่อขอเงินน้ำลานก็เลยเอาใหายซะ
โอ้ ไผบ่น้อยวะ
เฮาบ่มีดอกแต่ว่าเห็นระบาบ่มีเฮาก็เลยเอาให้
แบ่งกัน
มาเนาะ
มี
แม่น
โอ้ยจังไหนจ้ะ
บ่หลายดอก
น้ำใจเล็กน้อยให้เพิ่น
ขอเนี่ยสิบสามพันแต่น้ำมันลิตรสิบสาม
โอ
อืม้
ลิตรสิบสามพุ่นน้ำมันเดี๋ยวนี้นะ
ตะกี้ตะกี้ว่าขอสิบสิบบ่พอแล้วค่ะว่าลิตรสิบสาม
คือว่าเราก็บ่ได้ขี่ไปไสบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง บ่รู้จักฮอดน้ำมันมันขึ้น
อ๋อตัวนี้
แพง
ได้ยินแต่แถวพ่อเพิ่นเว้า ว่าน้ำมันแพง
มันบอกที่หาพัน
อ่า
หึ
มันบอกที่หาพัน
โอ้
ส่งแม่นั่นร้านปั๊มน้ำมันน่ะปิดสองสามร้าน อันใหญ่อะเด้
เขาปิดมาแล้ว
ปั๊มใหญ่เขาน่ะแม่
เขาจะปิดหาเมื่อนั้นน้ำมันน้ำมันสิบ่มีขายแล้ว
บ่แม่นเราคิดว่าถังเขาเจ้าน่ะมันรั่วก็ย้านบ่ได้ย้านน้ำมันเทลงแล้วย้านมันรั่วเราว่า
บ่บ่
อืม
อืมปะ
จากท่านเขาเขาการละเนาะ
บ่แม่นคือในอันนี้นะในบ้านนั้นน่ะเขาจะปิด
อ๋อ
กำไรหมดหลาย
แล้วเขาเจ้าปิดไว้
เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่ เออปิด
แม่นแม่นแต่ของเขาเจ้าบ่อยู่
แข่งกับชื่อใส่อยู่สั้นห้องแม่ที พระจิปหาจูงรถเนี่ย มีอยู่ได้แม่จุงรถย่างนี่
<laughs>
เฮาเนี่ย
เออลุง
ไปบ้านบ่าวตายกันตกดินจุงรถย่าง
อืม
เจ๊ชายกับแม่น้องแก้มบุ๋ม
ไปบ่แนมหลังเลย
เล็กกับเล็กเล็กตลอดแม่ บ่ได้แนมหลัง
แนมบังหมู่เลยบ่ได้แนมหลังเลยทะลี่ทะลี่
แต่บิดบิดเซ็งกันตลอดแต่พ่ออัน
ทำอิฐ
พ่ออันเห็นแต่สองคนบิดเซ็งกันบานซึ่งจึกหาคนทางหลังบ่เห็น
ครับดังเลย
โธ่บาด
ขึ้นฮอดโน่น
เอาโซ่ขึ้นแล้วยังแป้งโซ่มังอยู่
บ่อันอันเขาเจ้าใส่โกมันปีนนะ เฮาผู้บ่เป็นสร้าง แม่ ขี่ออกมาจากสร้างเสียงพวด พวกพวก
สร้างนะเฮ็ดนะ
ก็บ่ตัดทิ้งเลย
ห้อยเฮาก็จอดรถปุ๊บเฮาก็ช่องเบิ่งโอ้ยเขาใส่โกปิ้นว่ะ
เอ้ย
มาให้เงินเขาเนี่ย
แบบ คนสิคนสิใส่โกปิ้นก็นำมาเพราะว่าเสียงรถมันดังกว่าเก่า
เอาสร้างมา
แม่น
เขานำตามหลังบ่สร้างสร้างจำเป็นคนจะเป็นสร้างบ่อยู่
ผู้ใช้สร้างมือใหม่ โอ
อื้ ม
เขาเจ้าก็มาแป้งให้ใหม่ก็บ่ตาย มันใส่โกปิ้นมันก็มาบ่ฮอดซะแล้วแต่นั่งพวกพวก มาแล้วซุเพิ่นหัวว่าซั่นแหละ
มันบ่แม่นสร้างแล้วข้างนั้นน่ะ
มันบ่ขาวหลอกมันนะ
เป็นแสง
แม่น
มันบ่ขาวหลอกมัน
แล้ว
บอกน้องนัดว่าน้องนัดโทษเขาเจ้าเมื่อก่อนรถว่าคันฮอดพุ่นแล้ว <laughs> บ่ต้องให้เขาเจ้าถ่าแล้ว
สวยเลยได้มื้อนั้นเนาะ
อืม
แปลงแล้วแบบมาแบบมาหอดใส่ มาจอดรถอยู่บ้านอุ่มอีก
มามาฮอดบ่บ่เห็นกาว
มาจอดรถอยู่บ้านอุ่มอีก
บ่บ่ มาฮอดบ่เห็นกาวแล้วรถมันส่าย
อะยัง
อย่างนั้นมันหัว
โอ้ว่ะ
คือหัก
รถมันก็สายแท้ว่ะ ส่องบางเตียนหนาแปรโอ้ยว่ะขี่มาฮอดมันอุ่มมาใส่อีก
โอ้
มาเปลี่ยนตีนอีก อุ่มมาหน่อยหน่อยเมื่อน่ะ
โทรศัพท์เราตก
มาหน่อยก็เป็นแต่เพลงเป็นแต่เพลง
มาใส่ห้องระบาดแล้วลูก
อืมอืม
ยังมาลูกโทรศัพท์ที่ตกตะนาง
ตกกันมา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 
บางซ่อนนี่ก็ตกแล้วก็สี
นั่งอยู่ดีๆลูกหล่ะ
อืมมันแตกมาพี่
แต้มเลย ของมัน
มาเนี่ยกูเจ้าเองบอก
เอาแล้วตก
ของนางนั่น นางเสือเรือง
เอาไปมาเป็นน้อง
นั่งทำไมก็ลูกอ่ะ
ลมกับบ่แห้งปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาดิ
พออยู่
ลมแห้งแต่ว่ามันหางเย็น
จักโมงแล้วเฮ้ยบ่แม่นพบกายลงบาดแล้วบ่
แม่นพออยู่
มันเหาะเนาะ มันก็ข้าม
เจ็ดโมง
ฮะ
เจ็ดโมง ประมาณนี้แหละ
แต่นุ้ย แต่นุ้ยแต่นุ้ยเนี่ย
มาพี่อ้วนใส่ให้มา
ที่แถวเป็น
พี่น้องคลิปนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเอฟ
เอามาลูก
ซี ใหม่ เอฟ ซีเก่า
เอามา
เอฟ ซี กลางๆ <laughs> เอาก็ขอขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็สบายดี
สบายดี